แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ทุกคนก็พูดมาได้นะคะ
อุ้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่มีพื้นที่ให้ทุกคนส่งเสียงมาก็ได้ค่ะ
ใช่
โอ้โอ้โอ้อะไรก็ได้
มือก็ได้นะคะ ปัดปัดปัด
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยไหมคะกับ
ไปค่ะ
แอวลั่นปัด
เย้
Let's go.
ไปจ้า
เชิญชวนมาขยับ
สวัสดีพี่ๆรอบข้างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Enjoy นะคะ โอเคค่ะ